สบายดีเบิร์ดสุขุสุคนพูด เขาขังลิงไว้ เออสบายดีโอ้เก่งนางผิงอะสบายดีอ้วน
ตัวนี้
สบายดีจอยอืม
ต้องจะคือมัวแหละ
ไป กำลังใหญ่ อุ้ยตายเลย เขา
พิงมาหาสบายพี่พิงมาสบาย
เขา เขาขังลิงไว้
เอ้ยจูลงมาดิเอ้ยจูลงไม่สิอุ้มน้องหนึ่งวะ
จูลงจู ลงไปหาไอทิดไว้แพงไอทิดก่อนจ้ะ
ไปสิแพงไปสิอยู่ไอหิเออ
เฮ้ย
นะนั่งหาได้ตัวเด้อ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวมีป้าป้าให้ยังป้าป้าดูจ้า
เฮ้ย ตายแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ป้าป้าสบายดี
เอ้ย
เอ้ยโอ
เนี่ย
เอ้ยชมโอ
โอ้
เนี่ยลูก
อืมเอ้ยชมโอ เอาลูก
ตัวชมโอ
เอ้ยชมโอ
ไม่สมบูเขาขังลิงไว้ในรถ
โอ้
ลิงเขาชองตัว
สบายดี
ว้า
หวา
อันนี้ตัวนี้ตัวนี้
ว้า
หวา
ตัวนี้
ว้า
เอ้ย
ลิงน้อยตัวนี้
อุ้ย
ชมโอ
บู
บอกไหม
เอ้ยบูได้เอ้ยบูเว้ย
ใช้ไปบูลูก
เง
ไพ่ซื้อเสืองามให้นี่นะ
บู
ฮะ
บู
หูอยู่ว่าเสือบูบูแต่ว่าไพ่ซื้อให้
แม่
แม่ยัง
บุญ
หู
ไม่อ้วน
วัน
ไม
อืม่ไพ่ซื้อให้
แม่
แม่ยัง
วัน
เอ
เออเก่งเก่ง
อเก่งตบมือตบมือตบมือ
วิวไหมค่ะ ไปที่ไหน แม่
บิวเด้
ไปที่ไหนลูก พอ
ปลา
เตียง
เตียง
เลี้ยง
เตียงยัง
ติดข้าวติดแล้ว
เอาละ เอาละ
กลับมา
เอาขนมไป
เออเออเออไป
ถ้าขนมมาแม่
น้ำน้ำน้ำแม่นี่ตุ๊
กินเลยนะของไม่อ้วน
ไป ไป
มามาลงนี่
ผูลูกไปห่มผู ไปห่มผูไปห่มหมักนะผู ห่มหมักเข่งผู ไป น้องวิวลี่ กับไอทิศ อยู่รถบ่ไหวพ่อแม่พี่น้องจำขังลิงไว้ ตะพื้นตะพื้น มาแล้วแม่นะ ปู ไอทิศ มามาลงมาลงน้องขี้ตมนี่ เบิ่งทางนะ โอ้ย มาไว้ไว้ มาไว้ เอาเอาอย่าลงน้ำดิ
น้ำ
เอาเอาขนมเฮียบ่ได้ฮะไอ้ก็ได้ <laughs> ไอ้ยันน้องกินน้ำ
นี่น้องเห็นเลยเห็น
มันเล่า
เบิดแล้วนะไอ้ไอ้ที่เด็ดเฮียเบิดเลย
ใน ในปลูกมันนะอ้าวในแขกเห็นยัง
เอาให้น้องนะลูกให้น้องนะ ให้
อะไรเนาะ
ป้าอย่านางเฮ้ย เบิ่งนี่พ่อแม่พี่น้อง ขังไว้ในรถซ้ำขังลิงแบบนี้แหละบ่ไหวก็เลยให้เอาลงมา
พ่อมัน
มาเลี้ยงอยู่ลุมเมืองไข่ได้ปะเลี้ยงอยู่เทิงโดดเขาเหยียบกันตะพื้นตะพื้น หาดไฟนะ
มันหมดขั้นได้เลย
ยายเพ็ญบ่อยู่เฮือนบ่ยายเพ็ญ
บ่เยะ
ยายเพ็ญบ่อยู่เฮือนบ่
เยะ
เมียงเฮยนะอยู่ในภูมิมัน
เฮ้ย
ไก่บ่เออ
คิดว่าพี่ดอกว่า
ขึ้น บ่คือนอนเนียนนอนเนียนเป็นจุ่มอยู่ฮะ
เข่งกุ๊กแงมเลยจ้ะใหญ่ก็ต้มเนาะแต่มันใหญ่
อืม นี่งาตำนี่
อืมที่แม่ไม่ยุ่น
หลายต้นเนาะแมนเบิดได้นะ อ๋อ
เป็นบ่เฮือนสมูนั่นกัน
อืม ต้นมะเข่งตั้งหลายเพราะว่ามันดงเนี่ยเนาะอุ้ยตายตื่นเด้
มาน้องลูก โอ้ย
นึกว่า
ไอ้ โอ้ยสบายดีละ
โดย น้องอันนั้นบ่
อืม
ป้าอย่านางผิดนะ ตอนให้อันน้องอันนั้นมาพูดให้นะงามๆเลย นั่นนี่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันบ่งามแล้วน่ะ มีอยู่น่ะหลายอยู่ มันเป็นฮะ
น้อยคนเป็นไอนี่พากันกินขนมไอขั้นคอได้ค่ะ
ป้าป้าบุญจีให้บ้าน
สบายติดน้องพี่เอ้ยจู
ไม่อ้วนกระติดคือกันแล้วกระเป๋าใส่คู่มือ
ไป
นี่
หมดได้ลูก
ไอตัวแดงๆนี่ ถ้าใส่บูบูคือการป้าฟ้าแฝดฟ้าแฝดคนละอันนั้นเราได้เจ้าคนละหน่วยแล้วนี่
เอ้ยน่ะซักแต่เสื้อ อันนี้ก็มันบ่ได้เปื้อนเด้เสื้อขาวไปแช่ไว้มื้อนั้นมื้อเพิ่นกินเค้กนี่อันน่ะเค้กบ่ได้กินเนาะเพิ่นกิน
อืม พอดีเลยเนาะ อันนี้เบอร์สองบ่ตัวนี้
อือฮึ
เบิ่งเบิ่งแล้วเบอร์สองบ่ได้เบอร์สาม บู
มื้อนึง
บูกินลายแล้วบู พิงกินลายแล้วพิง
เออนะเสื้อจ้ะนะ
อ้ายก็ฮุบใจฮุบใจรถอ้าย ฮุบใจปากเลยอ้าย
เบอร์ L อ้วน
เออ อ้ายก็ได้ได้ตัวนี้ได้มือนั่นน่ะ อ้ายก็เฮ็ด
และ
น่ะ
เอ้ยขี่
น้ำขี้น้ำขี้
ขี่เอ๊ะ
น้ำขี้น้ำขี้
ขี่แกนวด
เอ๊ะ
อืมขี่แกนวด
ขี้กันนวด
มิ้นมิ้น
อืมโอเคพี่น้อง จับลิงเสกเอ้ยจับปูใส่กระด้งเนาะเพิ่นห้องเนาะ อันนี้ ปูปูอ้ายมันแล้วก็ ปูเบอร์หนึ่งปูปูเบอร์สองปูเบอร์สาม
อืมใครสิว่าไปฉันลูก
เบอร์
บอกว่าแบบนั้น
เบอร์สี่กำลังจะออก <laughs> กระปูได้ <laughs> อันนี้ลูกลูกใหญ่มันแล้วก็ลูกกลาง ลูกน้อยมันแล้วก็ลูก
เป็นน้ำนุ่ม
ลูกน้อยมันกำลังจะออกอีกกำลังกำลังอันอยู่ในอ่องมันนะ <laughs> กำลังอัน
อ่าเป็นน้ำนุ่มเนาะเห็น
เออกำลังไก่อัน อันนี้กระปูอ่อนตัวนี้
ป้าแม่บุญ
หมอทิศนี่เริ่มแก่แล้ว
แม่บุญสิให้
นั่ง นั่งวิวนี่ก็เริ่มเริ่มเริ่มมันเออว่า อ่องมันใกล้สิแข็ง <laughs> อันนี้ยังอ่อนอยู่ตัวนี้ว้าบ่เฮ็ดนะ เบื่อตาย ตายลูก ตายโหลได้ลูกตายโหลได้ ฮะ
บ่
โอ้ตายบัดนี้สู้ อ้าวอ้ายมาฉับเอาหมูไหมเขา <laughs> พาน้องมาอยู่โฮมลูกพาพามาอยู่โฮม
พี่คำว่าอะไร
โอ้ยอ้ายรีบกินรีบกินอ้ายนะ
เออ
ผัดผัดชิพากันไปขี้มน้องก็ได้ฮุบเต็มปากเต็มนั่น เต็มปากเต็มคอพุ่นนะป้า ไม่อ้วนกินในก็ลูกมือใหญ่แท้
อยากได้ได้น้องเฮ้ยจับจำนี่เนาะ
อ๋อ ไว้ นิ้วมือมันชำบาอันนิ้วตีนไก่อันตัวใหญ่ๆนะ เนาะ นิ้วมือมันเอาไง ขาวขาวอวบๆ
เดี๋ยวจับเพลง
ผิวพรรณมันงามเลยผิวพรรณเพียง ป้า
กินนี่คือบริหารเพิ่นกิน อ่ะพ่อนั่งค่ะ
หอนดากอีก เอาเขินไปเขินไปไม่ทางตาค่ะ
อ่ะบิวโอ้ยถ้าเบิ่งไอถ้าไอแล้วไป
อ่ะ เออเห็นนังอันนี้ก็ไร
สิตีปาก
ยังลื่นอันนี้
ตีปากพูดพูดพูดรอบรอบรอบเนาะนะ
อ้า สาวลื่นอันนี้นะ อ้าลื่นใจเสือสิเด้ <laughs> ลื่นกันอันนี้สาวลื่น ลื่นลื่นพอแล้ว
พอละพอพอ
เตี้ย ไอได้ลูกไอบัไดตาสวดออกนะ บ่ย่านบ่ตาสวดออกนะ บ่ย่านบ่ตาสวดนะ
แตกห้างแตนไอนะอุ้ย
บ่ได้พังเนาะแม่เว่าอีเนาะ
วิวเอาว่านี่ เอาบ่เดินนี่
เอาบ่เดินนะ
เอาบ่ทีนี่
เอาบ่
ฮะ เอาไปหาใหญ่ไปไว้หาเงินมาซื้อ
เนี่ย อืมขอบใจเออ
คักเนาะเฮ้ย ปลูกปลูกหันปลูกนี่นะ
อ่าให้แม่อ้วนกินน้ำบ่อืมไทยแล้วก็ปลูกมันเนาะ อืม ทิศแน่นะเอาที่ร้านลูก ไปสิเอาที่ละกรอบ ที่ได้กินเบิดไว้นะลูกให้เขาปากเจ้าค่ะ น้องกินน้ำนะ
เป็นเพื่อนเบิดเลยเนาะเฮ้ย
อืม
บิวมาเลยเอาของเจ้า
อัน อนาคต
เจ้าของเจ้าขอช่วยนะคุณเนาะ
พูดไปทาง
อืม
อนาคตอ้าผัวใครเรางามดี
อืมอ่อนได้นะ
อืม
โอ้เราอยู่สวนอ่อนทำบริหารมาน้ำมันต่ำเนาะเดือ
บัดงา
หมักเดือได้ไปเอาเพื่อนทองน่ะอืดอยากยังหมักเดือ
เนี่ยได้ลูกหลานพี่เอ้ย เพื่อนบ่ไปเต็กได้ฮะ
ไปแม่ทิดไปหูดเอายานางนะลูกยานางลายช่
ไม่ลูกไม่หัวอะไร
หูดเอายานางมาสแกะ เฮ้ยคือขี้ดื้อแท้นี่ได้เดือดอยากใช่
ไม่ขนมเฮียแล้วมึงเนี่ยขนมนะนี่
เนี่ยใบยานางไปเดาช่วย
อุ้ยเพเทียนะ
หูดใส่ถุงยางนี่
เด็กงัวมาเด็กงัวกินน้ำแล้วฮะ
เต็มถุงนะ
อืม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 
เมื่อนานอ้ายก็ได้อันนี้แหละชุดหนึ่งแม่นลูก
อะไรวะ มันก็ได้ใช่ป่ะ
เอออยากยัง
บ่ได้มันยังลูกหลานบ่ได้มาเลยเหยียบหัว
อยาก วันนี้สิพาไอทิดไปขี่มักตะลูดอยู่เอ็กเต็ก
มันคิดว่ากินน้ำนะ อย่าไปอย่าไป
ไอทิดอ้าวเนี่ยงัวกินน้ำออกไหมบิ้ว
แนะนำดำปื้อ
อืม
อืมนางไม่หยาบเลย
เอางัวนั่นนะเฮ้ยคือคือปากเบี้ยวๆเนาะ ตัวนะตัวเถ่านะ
ตีนจ้ะ
นี่งัวเป็นไงพี่น้อง
ขี้ดื้ออะไร
คิดดื้อ
กินมัน
คิดดื้ออะไร
มันก็
มึงเนี่ยบิ้วบิ้วบิ้วอ่าแม่นรีบจักนี่เนี่ย
ไอ้บอก หนานเบี้ยวแล้ว
ว่าก็ชมมันก็จะรุดนะ
กินน้ำลูก เอ้ย ลูกมันบอกกินเลย
อืม มึงเนี่ย
เดินเข่ามาเหยียบหัวเลยเดี๋ยว ตีนเต้เขาหัวเลย
เห็ดหนังเหี่ยวใช่ลูกนะ กินด้วยแล้วขนมนะ
อ่ะยื้อกันว่านี่เจ้าขอบไปย่างนี่
ผู้เอาไปพูดอย่านางผู้ลูก เอาตัวใบใดมันงามใส่ถุงเอาไว้ ไม่ใส่แกงเอาไหม
มูไปเลยลูกมูไปเลย
ลูกชายเอ้ยลูกชายเอ้ย ไปพูดอย่านางไว้ไอ้ทิดไปพูดอย่านางเด้อ
ยืนเลย เอามาเลยชุบ
งงงงงง พี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงกำลังจะออกอีกไปนะแม่เอาถุงไปพูดอย่านางนะลูก หนังงามใช่ไหมในทิศ ไงลูกทางในนะลูก
เอาไอ้ผิดไปเอาอย่านั่งเลยลูก
อืมน่ะ เอาใบโตน่ะ
รถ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 เขาในหัวเด้อเขาพี่พี่มาพี่นะ
อึดอยากใช่
มาพี่มาพี่รถมาเลย ดิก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 
เอ้ยจับเอาพวกนี้กอดนะทิศทิศทิศ
โอ้ยมือกัน เออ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  ดูปากแต่ละคน ดูในปากแต่ละคนนะยกตาได้ปะเรา
ใส่ถุงนะ ก็ไปทิ้มมันนะ
โหมันสิกูลูกหลานเขาทั้งนี้
ปัดดิมือปัดปัดมือดิ
เขาทั้งนี้วิว
ไปลูกบ่อย่าเฮ็ดนะ
เอ้ยไอ้ยาบอกเขาเย็นนี่นะคือเขาน้ำไอ้บาดน้อย
ให้ทิศเข้าผู้เดียวมึงเนี่ยมามากินขนมนะมากัดอะฮะ
ไอ้ชุกด้วยไอ้ชุกด้วย
อ้า เข้าไปบ่นะ
เจ้าว่าอย่านางนะลูก
ไปไอทิศ
มีใบมันมีใบมันสีเขียวนี่
ไอทิศเข้าไป
อ้าย
พิงบ่เข้าเวียลูก
บ่ไปบ่ไข่ขี้
<laughs>
สีเขียวตีนเจ้านี่ลูก
ตายเสือวันนี้
เออนั่นแหละพูดเอา
ไปแม่ไอทิศกะ
พูดเอาลูกพูดดึงเสือกมันขึ้นมาแล้ว
ไอทิศกะเลียคักเลียเน่ เลียมือ
เออบางในลูกสาวเจ้าเอาเลยค่ะ
เออใส่ถุงลูก เก่งได้นางวิวนี่
นี่ใบนี่จะไปเอาเก็บปากกระแยงกับบริยาตนี่เห็นไหมนี่ใบงามนี่
พูดเอาใบงามเลยลูก
เออน่าจะเอาละ
นี่
จากว่าคุณอะไรได้
คือโบเทเปลือกขนมออกแน่ลูก
พี่ลูก
เสร็จแน่ว่ะ
เห็ดยังนะ
เสร็จแน่
บ้าอะไรที่
มาลูกมาลูกมา มา
ไปไปไปเข้าไปลูก
อ้าวเขาขี่เพี้ยนะ
ถอกกันขนมเศษขนมไปแม่ทิศเข้าไปลูก เฮ็ด
โอเคนะ
เข้าไปพูดเอาดิลูก
เสร็จแน่
โอ้ยพอจับดี
บอกคำบอกว่าเป็นไพ่เสือขาวนะ
จับดีลูกจับดีจับดี
ฮะ
จับดีไว้ลูกไว้
แม่นบ่ แต่ว่าตัวนี้ได้ค่ะ
ไว้ หัวจักเจ้าหัวจัก
พี่พี่
ไปดู
เจ้าไม่คิดถูก
เออไอทิศไปละ
เอา
อาทิตย์เอาถุงไหมลูกเอาถุงไหม
เอาไหนเบิ่งอันโดโดสบายเบิ่งหุ่นงัวเลยลูกงัวลูกละงัวงัว ไปไปไปสิเรียกให้เรา
หลายจะดู
ไป
ไปไปพูดน้ำกันชูเจ้าสองคนนะ
อยู่น้ำสบายท่าเด้อเด้อ
เอาต้นตัวใดมันงามมาลูกตัวใดมันกี่ไร่กับบ้าวพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะทางน่ะ
เออเอ้ยจูเอ้ยจูเอายังค่ะบอกเอ้ยจูเด้อเอ้ยจูแม่งครบเด้อ
ผู้ทางน่ะ ทางน่ะ ไปทางน่ะลูก <coughs> พูดเอาลูก
พูดจ้านะ
นี่นะนี่นะใบมันงาม เอาลูก
เจ้ายังใบงามแท้
นะ
เจ้างามบ่กัน
คุณน้าผู้ไปทางนะผู้
บูบู
ไปผู้ลูกไปผู้ ย่างไปเอาเอา เอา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 
เราไปน้อง
รอบสะดอก
มันงูสวนี่
งูมาเฉย นี่นะลูกจุ่มทางนี้ ใบมันนะ ตะกี้งามงามนี่นะ บ่แม่นนี่ เออ ให้นางบิวมาพูดอย่านางกับไอทิศ พูดเอาลูกพูดนะ สองคนไอ้น้องคน เห็นยังนะเห็นยังนะ โพนกิตโลดนะ เอาจับดีก็ลูกนี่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 งามนี่ทิศ นี่ นี่เงาไม้นะงามใช่อืมอืม พูดเอาลูกนั่นแหละ ใบงาม เอามาจะแกงหน่อไม้จ้าแกงยังก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้ไอทิดมา นำสิพาไปขี่มักตะลูดอยู่อัน ไอเต็ก
ไอเตะ
ไอเต็กบ่ ปิดเอาจะดีก็ลูกนะ ไอกับน้องจ้าสิไปหากอดอย่างต้นไม้ต้นตอกไม่งอดตอดซะ เอานี่เอา
ปิดน้ำแม่เจ้าหน่อย
เออไปย่าง ฮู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 แล้วนะ ใบพี่บิว ยังลูก
เนี่ยน้ำผัก
โอ้ ไอทิดนี่ซ้ำตุ๊ด
น้ำ เข้ากิน
เข้าไปทางนั้นเข้าทางโฮม
โอ้ยอาทิตย์
เนาะเจ้าเห็ดยังน้องยังตื่นนี่บ่ เอาดิ น้องยังตื่นนี่ดอกลูก
โอ้ย
จับดีลูกจับดี
เนี่ย
อยู่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านโพนซิมตอนนี้
หลังเนาะฝนตกเนาะ
อันนี้ก็เฮือนน้องสมโอป้าผู้ผ้ากับมืด นั่นเฮือนยายเพ็ญนั่น
เอ้ยมือเปื้อน
ไปไปไปผู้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 ไปทางน่ะ
เนี่ย
ไปนะแม่ลูก ปิดเอาผู้น่ะผู้น่ะเงานะทางหน้านั่งวิวนะ ปิดนะแม่ ปิดเอานั่งวิว นี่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 เงานี่ แม่นลูก ไอ้ทิดเอามาใส่ถุงลูก ปิดเอาก็ให้มันปิดจะเป็นใบจะดีนะกว่าเราไม่จะดึงให้มันขาด ถือเอาสิ นี่นี่ใบนี่งามนี่เบิ่งแม่อ้วนสิเอานี่ เบิดแล้ว มาเอาพี่มามาพี่มียังนะเป็นยังนะ ไปมาพี่มาพี่พี่
ใช่แล้ว
เอ้าเซ็ตแล้วบ้ามึงก็ดำจะตายรีดเสื้อแม่เปื้อนนะลูก
ได้ใช่ไหม เปื้อนกับเปื้อนมือยามจุ่มอ่ะ ไม่แม่ละ
อือหือบ่แม่นได้ลูก ไอ้ทิดบ่จักเขาจะน่า บ่จักซ้ำนังวิวใช่ น่าบิว นี่นี่บิวเอานี่ลูก
เป็นกล้วย
แน่นลูก ปิดมาลูก
นี่กันนะ
ผมเห็นให้ลูกเอ้ยนี่นี่ติดเงานี่มาเอานี่
นี่นะ
เงาตัวน่ะ นะเงานะลูก
อืมอ่ะ
ปิดนะ ปิดเอาจากดีแล้ว
นี่แล้ว เดี๋ยว
เย็นแล้วลูกเงานี่ ใบงามแน่
ไม่อยู่
คุณน่ะลูกยุดใหญ่ยังนะแม่นเบิดแล้วจะนาง
คิดว่าน้องพี่กัน
เอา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 เตะต่อชะเนาะ เอาหันหัน
จ้าย่าเลยแม่ลูกสบายดีก่อนสบายดีก่อนสิ เขาย่าไม่ก่อนมาแล้วฮะ
อ้วนที่ออกอีกได้ลูก
ไม่มา
<laughs> ยายถือหมอไปยังนะ แม่น บอก อยู่พุ่นงามจังเนาะไป ไปมาพี่ เอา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 ลูกสาวก็ได้
มาลูกลงมาตรงนี้ฝนพัด
ไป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 เอาไปเอาอยู่เพื่อนยายผู้ยายหลายปะ อยู่สวนยายผู้ เอาถือไว้ ถือไว้นี่
มาครบได้ลูกมาครบได้ลงมาแล้วใช่ไหม
ย่างเอาย่างเอา
เดี๋ยวลงน้ำเด้อจับแขนน้องได้พี่ได้ ดิวลองเหยียบได้ลูกไปเหยียบ
เปื้อนไหน ลุงบ่ให้อันขึ้นรถได้
อ่าดอกกระเทืองห่าวนะเพื่อนเมื่อวาน
เอาแล้วละ
จะห้องเลย
ยังเลย
มามาทางนี้ลูกมาทางนี้ ปลากระป๋องพอเตียงเลย
อ่าดอกไม้
กับเปลือกไข่เลย
เพื่อนมีแต่สีนี่
มาพี่พี่พี่อย่าเฮ็ดของเพื่อนลูก อ้า
ใครเห็นนะ
ลูกเจ้า ลูก ลูก ลูกลูกเจ้าถอดถอดออกมาตีนเหยียบเลย
เป็นหายนี่ โอ้ให้ก็จับแขนเนาะ
<coughs> มาไหมลูกมาไหม <laughs> นั่งวิวตั้งกี่ดื้อมาทางนี้มาทางนี้ เข่าทางเฮือนเพิ่นเพิ่นฉี่มันยะมาทางนี้มาทางนี้
จับแขนน้องเนี่ยฮะ
มาไปลูกไป มาทางนี้นี่ย่างไปทางนี้
นี่แหละ
เออไปเบิ่งดูลูกอ้าเป็นพุ่มผู้ไปเอาทั้งผู้ลูกมันมันหลายผู้อันนี้มัน มันฉึกเหงื่อ ผู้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 ทางหลังผู้
มือมาใบงาม
เออโอ้เป็นพุ่มเนาะ มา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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าไปซักแม่อ้วนบอกว่ามาทางนี้มาทางนี้ก็บอกมานะแม่อ้วน
แม่บ่เนี่ย
แม่นลูกแม่นเบิดแหละเป็นพุ่มนะ อยู่ ผู้น่ะอย่านางมีตู้กลายหนึ่ง
ได้ยังเนาะ ได้ออกว่าปิดเอาจะได้ก็ได้
เบาะ
ทำไมเนาะ
นี่นะอาทิตย์
เนี่ยได้เอาว่าปิดเอาจะได้ก็ได้
นะลูกมึงเนี่ย มีวัตถุหม่องถูกบอลเนาะ อ่ะเออเก็บมาลูกอ่ะเก็บใส่ถุง โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องไอ้คลิปนี้จะท่องก็จะจบคลิปไปแล้วจะเก็บอย่านางก่อน คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสะท้องคือเก่าเนาะบักอื้อบักอีเราบักแนบกลายหนึง น่ะบักอื้อเราก็โคลโคเลอยู่ หลายซับเนาะพ่อแม่พี่น้องไปละคลิปนี้สบายดีและสวัสดีบัดทุกคู่สู่คนเด้อเนาะ